เรื่องสอบสวนที่มีปัญหางานสอบสวน
งานสอบสวนใช่ใช่ คืองานสอบสวนจริงๆมันไม่ใช่งานตำรวจนะงานสอบสวนเนี่ยมันเป็นการรวบรวมพยานหลักฐานนะฮะคนที่นั่งเป็นพนักงานสอบสวนคือพนักงานสอบสวนงานสอบสวนมันเป็นจริงๆอ่ะมันเป็นบทบาทของอัยการทั่วโลกแต่ตำรวจก็จะมีความจำเป็นในการที่สอบสวนเบื้องต้นนะฮะแต่ในประเทศที่เจริญเนี่ยพอทำอะไรปุ๊บต้องรายงานอัยการพอมีคดีอะไรรายงานอัยการอะไรคดีเกิดรายงานอัยการเพราะสุดท้ายคนที่จะฟ้องคดีคืออัยการนะฮะแต่ตำรวจก็มีหน้าที่คืออัยการจะมาเผชิญหน้าก็ไม่ได้นะฮะตำรวจก็สอบสวนเบื้องต้นแล้วก็รายงานอัยการอัยการก็จะเอายังไงก็ทำตามสั่งอัยการแล้วก็ไอ้พวกตำรวจก็คือครูนักป้องกันอาชญากรรมไปนะฮะ
เท่ากับว่าก็ต้องแยกงานสอบสวนออกจาก
แยกงานออกสอบสวนไม่ไม่ใช่ออกจากตำรวจนะ
แต่ยังอยู่ในตำรวจ
เป็นสายงานเฉพาะ
เป็นสายงานเฉพาะของตัวเอง
ใช่ที่ใครมายุ่งไม่ได้มาแย่งตำแหน่งเขาไม่ได้มาสั่งการไม่ได้ อย่างหัวหน้าสถานีปัจจุบันเนี่ยเป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวนแต่ไม่มีความรู้ทางกฎหมาย จบเรียนนายร้อยจบอะไรเป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวนในขณะที่ตำรวจที่เป็นพนักงานสอบสวนเนี่ยเจริญเติบโตไปไม่ได้เป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวน
ก็เท่ากับว่าผมคิดว่านี่จะเป็นการยกเครื่องครั้งใหญ่
ครั้งใหญ่ฮะถ้าทำตามนี้นะฮะ
ขององค์กรตำรวจนะ
ครับยกเครื่องครั้งใหญ่
เพื่อเป้าหมายในการ
แล้วมันก็ไม่ต้องมาพูดเรื่องกะปิน้ำปลาสวัสดิการสิทธิประโยชน์แล้วไอ้นั่นเรื่องเล็กฮะ